สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาให้อาหารปลาที่เดิม คือวัดบุคโลนะคะ
วัดบุคโลนะคะ เรามีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกนะคะ
ใช่
คืออะไรคะ
คือเวลาเราให้อาหารปลาใช่ป่ะมันจะมีบทสวดหนึ่งที่มันจะช่วยทำให้ค้าขายดีขึ้นจากที่แบบค้าขายแย่ลงมันจะทำให้ดีขึ้น
ค่ะ หรือว่าเงียบใช่ไหมคะ
ใช่
จะทำให้ลูกค้าเข้ามา วิธีง่ายๆคือตั้งนะโม3 จบ
ตั้งนะโมสามจบ
เริ่มกันเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็ขอพระแม่คงคา
ขอพระแม่คงคา
ลูกมาให้อาหารบริวารของพระแม่
วันนี้ลูกมาให้อาหารของ บริวารของพระแม่
ขอให้มีลูกค้า
ขอให้มีลูกค้า
มา รุมมาตุ้ม
ฮะ
มารุมมาตุ้ม
มาบรรลุมาตุ้ม
เหมือนที่ลูกค้า เหมือนที่ปลากินมารุมมาตุ้ม
เหมือนที่ปากกินมารุมมาตุ้ม
ขอให้ลูกค้าเข้าเหมือนปลากินด้วยเถิด
ขอให้ลูกค้าเข้าเหมือนปลากินด้วยเถิด
รุมมาตุ้ม รุมมาตุ้ม ตอนใช่
ใช่เหรอ
ตอนโปรยอ่ะ ก็ให้ปลามารุมมาตุ้ม เหมือนลูกค้าเข้ามามารุมมาตุ้ม เนี่ยครับ เพื่อนๆ เคล็ดลับดีๆ ง่ายๆนะครับ เนี่ย ปลาก็จะมากินอาหารของเรา มารุมมาตุ้ม เหมือนที่ลูกค้าจะเข้ามาซื้อของที่ร้านเรานะครับ มารุมมาตุ้ม มารุมมาตุ้ม ท่องไปด้วย แล้วก็ให้อาหารไปด้วย เนี่ยครับ ปลาเยอะมาก กระสอบเดียวไม่พอนะครับที่นี่ นี่เราก็จะมีเล็กๆน้อยๆเป็นขนมปังอีกนะครับ ให้เพิ่ม พอเราให้อาหารปลาครบแล้วนะครับ เราก็สาธุได้เลย อันนี้ก็ กำลังให้นะครับ <laughs> จะให้ไปด้วยก็ท่องไปด้วยนะครับ ขอให้ปลามารุมมาตุ้ม มารุมมาตุ้ม มารุมมาตุ้มนะครับ ให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านมารุมมาตุ้มเหมือนที่ปลามากิน พอให้เสร็จแล้วเราก็ บอกไปเลยสาธุสาธุสาธุ3หนนะครับ ลองไปทำดูนะครับ เคล็ดลับดีๆ ได้ไม่ได้ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าได้ผลกันยังไงบ้าง ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ขอตัว บ๊ายบายไปก่อนนะมีเคล็ดลับดีๆก็เดี๋ยวจะมาบอกกันใหม่นะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย